ล้างสุฮะ โอ้
The scarlet bloom flowers once more.
บุปผาแดงผลิบานอีกครั้งแล้วโอ้โหกูถามจริง นี่ผลิบานอะไรตอนนี้วะ
You will witness
เจ้าจะได้พบความน่าสะพรึงอันแท้จริงโอ้โห ขอยาเพิ่มได้ไหม กาเลตลา
rot.
โอ้ เฮีย มันตีดูดเลือดอีกไหม